ประโยคนี้ขึ้นเสียงสูงต่ำยังไง
มาลองกันค่ะ
ต้องการแฟนไหม
Do you want a girlfriend?
คุณมาจากไหนนะ
Where are you from?
ต้องพูดว่า Where are you from?
แล้วครูเขียนสูงทำไมอ่ะ
ก็นี่ไงหลอกเลย มีอะไรช่วยไหมคะ
Can I help you?
<laughs> คุณไหม
มันไม่ต้อง Can I help you อย่างนี้เหรอ
อันนี้เคยได้ยินเก่งมากนะคะเวลาขึ้น can ข้างหลังสูงเลย can will do you อะไรพวกนี้ขึ้นสูงหมด เมื่อ กี้
Can I help you?
ถูกเมียคุณอยู่ไหนคะ
Where is your wife?
อ๋อสลับด้านโทษทีนะ
Where is your wife?
เออ
มันคือเหมือนชะนีตามหาผัวผัวผัวอย่างนี้เลยอ่ะ
ถ้าเป็น where พวกนี้ขึ้นต้นลงเบาข้างหลังเลยลงต่ำข้างล่างเลยเป็น Where's your wife?
Where is your wife?
เออฉันสวยไหม
Am I beautiful?
อุ้ยได้
แอบสวย คือสวยแบบยังไม่มีใครรู้ ยังไม่ได้ถูกค้นพบ
เวลาขึ้นว่า am is am are ขึ้นหน้าให้สูงข้างหลัง
Am I beautiful?
เออ